จะได้ตัวเนาะอยู่เมืองไทยบ่ไทยบ่ได้ you know ซีเซิงเซิงเซิงบุ้มบุ้ม
No.
บุ้มบุ้มผม you know
Oh, yes.
ก็
เอา
You come, you stay in Thailand, you ต้อง learning in the Laos ลาวลาวอีสานอีสานอีสาน language โอเค เช่นกินกิน no stack นะ stack is not polite มันไม่สุภาพกิน
กิน
กินรับประทาน
เย่
yes
เย่
no stack stack เป็นคำอีสานคำ Laos say Laos but it's not polite มันไม่สุภาพ โอเค
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมั
สวัสดีคร บ
สวัสดีสุขุมสุขคนคือเก่า
ทีเดเมียนี่จากดิ
ครับผม
เมื่อไหร่บ่
ว่าได้เตะตีบอลลูกพี่บอล ลงมาเดี๋ยวจะมาเตะบอลได้พี่น้อง อุตส่าห์ซ้อมฟิตร่างกายอย่างดีผมฟิตร่างกายผมแลนคู่มือเลย แลนเศร้าแลนแรงแลนแรงแลนเศร้า
ผู้เรียน เรียนจนจ่อยเลย
และแลนอยู่หม่องใดครับ ผมก็บ่เห็น
เอ้าอยู่ห้องนอนข่อยเด้
แลนยำนอนบ่
แลน
ฝัน
ฝัน
ฝันมาแล้ว
ลูกก็มาเงียแตกซะเบิดเลย
โอ้ย
นอนเต็งรีโมทรีโมทดับ
โอ้
พัดลมกูเลย
โอ้นอนปิดแอร์
เมียซัดออก
เออ
ไว้พันสิบเก้าคน
โอ้มันแลนเบิดขึ้น
ฮะ
เรียนจะมันขึ้นนะ
แลนเบิดขึ้น
แลนเบิดขึ้น
โอ้ยเหียแตกเหียแตน
เมียซะออกบาดนี่ว่ามันอย่างตายหมูออก
แอร์เพิ่นปิด
เอปิด
ลูกพี่กัน
นั่งทับรีโมท
กักสิพ่อบอกนะมันบอลไปเตะเด้อมันฆ่าโคตรวิดกับบ่ว่า
มาหาใส่ก็หมด
มันยาก
ยากแมน
งานเป็นไรเป็นยากเลย
แต่คือว่ามีเด็กใหม่มาหา
แน่นนะครับ
เดี๋ยวเมียเขาโทรมาอย่างนี้
นี่เข้ามาอีกแล้ว
เออเอา
จักกดโทรมาอย่างดอกฮัลโหลเท่า บอกข่อยอยู่นี่ข่อยอยู่นะข่อยบ่ได้อยู่ผา
รถเครื่อง
เขากินรถไก่ซื้อเจ้าก็เป็นบ้าซะบ่
โอ้ย เนี่ยบ่ได้เข้าใจผิดซ้ำมัน
รถ เครื่องเสียงคะแนนผ่าน
เจ้าสิมาเมื่อใดนี่ ฮะ
บัด
พอเดือนหน้า
ฮะ
บอกว่ามันแม่นเลย
เนี่ย เนี่ยพอเดือนน่ะ
เขาผู้หญิงกลางคืน
กลางเว้น
กลางเว้นเป็นผู้ชาย
เต็มตัวเลย
อาจารย์ปองเราแซวเจ้าเอาท่านี้เราก็คุยข้างใกล้ปูกัน โอเคหักเด้อที่รักเด้อ
โอ้ เลย
โอเค
เนี่ยคิดทหาร
อืม
มาเด็ก
เนี่ยติดอ่อน
ใส่คือว่าน้อง
เออ
คือว่ามีน้องนุ่งเพื่อฝากเอาไปอยู่สุขนครนำอยู่บ่
มันเป็นฝรั่งมันจะเว้าเรื่องบ่ล่ะเดี๋ยวมัน
ฮะ
โอ้ย
สัมผัสก่อน
เมื่อยน้ำเดียบานฝรั่งอีกละ
พลัง
เฮ้ย
สิเว้าก็มันหูเรื่องอยู่บ่ล่ะ
กันผมก็ไปเยอรมันยุโรปมาอยู่แต่ว่าก็
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่ได้ภาษามือเลย
เพิ่นพอสิได้อยู่มั้ง
เอามันไปไสล่ะมันอยู่ไสล่ะก็เอิ้นมาได้ไป โอ้
โอ้ย
โอ้
ฝรั่งอีหลี
โอ้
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 เออ
พอดีบ้างละ
Hello.
ฮัลโหล
เป็นไง
เนี่ย
โอ้
เสียงไง What's your name?
สเตฟานแทบเท่าสเตฟานแทบเท่า
สเตฟานแทบเถาโอ
โอ้
้
ตายแล้ววันคุยกันหูเรื่องเว้ยข้างนั่งฟังกัน
มานั่งฟังมานั่งฟัง
Where you go from?
Thailand.
Thailand.
อ๋อออสเตรเลีย
Australia.
โอ
Yeah.
้
โอ้ออสเตรเลียเนาะ
Yes.
โอ้ You very you good, you smart, very nice.
Yes.
Oh yeah. เอาเว้าไทยเป็นบ่
No.
No, no ได้เลย
No.
โอ้ตายแล้วว่ะ
บอกไทยว่า
You can speak Thai or not?
No, no.
No.
Yeah.
เล่าก็เว้าบ่ได้เลยติ
No.
โอ้โห
ตาย
ไปได้มาได้เฮ็ดได้เซียนหรั่งแล้วทีมงานไทยบ้าน
จะมาขาเช่นลังไงอยู่นี่
ขาเซียนหรั่ง
เช่นลังเช่นลัง
โอ้ยขามันยากอยู่ด้วยเซียนหรั่งนี่
เช่นลังชี้เกียรติ
เก่งเถอะเด้
เดี๋ยวเช่นลังอุบล
อันนี้การเซียนหรั่งศรีมหาโพธิ์เซียนหรั่งศรีมหาโพธิ์
เดี๋ยวพอเช่นลังอุบล ว่าเขาเช่นลังมันเมาเล่าอีสานโป่งๆนี่
โอ้ยออนชอน I on son your nose, okay? This is sun tone, but I don't have the sharp nose, yes.
Yes.
โอ้มีเมียอะไรไปเอา
No, no, no.
No โอ้ยเรามีเมียอยู่
บ่มีเมีย
เดี๋ยว
บ่จะ
มันบอกฟังภาษาไหนพอถามภาษาไทยมันก็โหนกเหยียด
มันยันมาเข้าใจมาแล้วอ๋อ you come from Australia?
Yes.
อ๋อ I have a sister, she stay in the Perth, Australia.
Yeah.
เอื้อยข่อยอยู่หัน
Yeah.
ชิงโจหันนะไปได้มาในลูกพี่เจ้าไปได้มาไหน
Yeah.
ยังเล่นเลาะข้างทางนี่ละ
เจ้ามันกินหยังกินป่นกินก็เจ้าได้อยู่บ่ล่ะ
กินเป็นเบิด
กินได้ยุ่นบ่
มีงานกินได้เยอะ
ห่วยนี่แหละ You มา stay in Thailand you ต้องสแต็กกับข้าวอีสานให้ได้เช่นตำบักหุ่ง
Yeah. Very good. Good, good.
โอ้
โอ้
พวกสิ่งผิดกฎหมายพวกยาเสพติดนี่
No, no.
ติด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 
อย่าติดบอก
ยาเสพติดเนาะ
ติดติด
อย่าติดอย่าไปสนใจ
Yes.
มาเมืองไทยบางคนเพื่อนผมฝรั่งมาเมืองไทยชอบมาดูเขาผลิตยาเสพติด
ยาเสพติด ยาเสพติด
ติดติด
ซื้อมัน
โอ้
บักจอนซื้อบ่จะนี่เด้อ บักจอนซื้อมันผู้มาแต่พูดมาแต่เยอรมัน
สุดยอด โอ้จอนนี่เลยมัน
บักจอน จอนเยอรมัน How do you feel you stay in Thailand? How long you been you stay in Thailand? How long you been you stay in Thailand?
โดนเติบครับโดนเติบครับ
อ๋อนี่แหละเพิ่นบอกว่ามาอยู่นี่กะ
โอ้
เพิ่นว่ามาอยู่นี่กะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อนมาเลย
มัน long time แล้วว่า
ลองครับโอ
มาแล้วตอบเป็นภาษาไทยได้ไหม
้
long time ภาษาไทยอ๋อแสดงว่ามาเมืองไทยนี่ก็คือ
ลอง
you cannot speak Thai.
Yes.
บอกบ่ได้เลย
Yes.
โอ้โห ยัง
มันไปน้ำมันต์น้ำพวกนี่ก็เว้าภาษาอังกฤษบ่
Yes.
โอ้แต่ดูตัวนี่เนาะคำสุดอยู่ คนแบบนี้ไปแสมาแสมันยากเจ้าต้องหัดเว้าภาษาลาวเด้อ
Yes. Okay.
มาอยู่บ้านเฮา in Thailand นี่ Thailand also wait is about also wait is wait now the cool, but after the very hot they hot ได้เอา hot after ไอ้ยิงกระป๋อม you know ยิงกระป๋อมกระป๋อม is iguana นะยิงกระป๋อม
อีกว่าน่ะ
เดี๋ยวไดโนเสาร์ yes มึงเคยกินก้อยกระป๋อมบ่ โอ้เคยกินก้อยกระป๋อม
โอ้พลังกินก้อยกับความบานเลย
โอ้ยแต่ว่ามันอยู่กับเจ้าโดนเราไปเป็นเดือนแล้วบ่ไอ้นี่
เดือนไม่เดือนแล้ว
ป้นปูป้นปลากินบัด
กินบัดปลาเข็ง
you know ซอยจุ
Yeah, really good.
ซอยจุโอ้
โอ้
delicious อร่อย
Yeah.
โอ้
ซอยจุก็เอา บาทเลย
you know เมื่อนึงแต่ก่อนเขาอยู่กับเดนไส้ว่องสามารถตะกี้พิธีกรเดนไส้พี่น้องครับ ปี50มาแต่ล่ำเพื่อนนะทั้งนาเยีย
อืม
มาจอดอยู่หัวสนามบินมันนี่ควันนิคมไปฮอดอยู่เห็นฝรั่งหมอหนึ่งเท่าดอก60กว่าปียืนสิละ
เออ
สั่งเนื้ออยู่ไปลงรถเลยคนนอกเขาเมาเราเนาะพิธีกรเนาะยางฮอดปุ๊บห้วยลีกันนะมายืนให้เราแตกอยู่นี่บ่ซั่นมันปลาเกินคนมันปลาเกินคนได้ว่ามันฟังเล่าเป็นเนาะคอยบ่ทันได้เพียอยู่คอยบ่ทันได้เพียอยู่
โอ้ถามพี่อ่ะ
มันด่าเพีย เมียเราใส่มาซื้อเนื้อตีสามเท่าพี่ปอบก็อยากกินเนี่ยตอนตีสาม
บ่ได้เพีย
ห้วยนี้นะนะจะมายืนขวางตั้งแต่เขาจะซื้อเนื้อแล้วปลาคืนคอยบ่ทันได้เพียอยู่ เว้ยแล้วตรวจนะพอลูกเขาไปยังกับฟร้อมเราว่าเรามันจะออนซีเราว่า
เออ
มาอยู่นี่เศร้า2 ปีแล้วเป็นความเล่าเบิดแล้วหุ่จักเบิดเราก็เลยหุ่จักทักทายเล่า
อืม
บ่ทันได้เพีย
แต่ตอนนี้บ่เห็นเราโดนอะไรต้องเรามามาแล้วล่ะ
อิหยัง
กูสิบ่มาจังได๋บ่เป็นตายย้อนเขาผิดเด่นตายย้อนเมีย ตีสามอาจจะรู้มาสื่อก่อยแต่ถ้าว่าจะกินอีกหมอบ่เมียข่อยกินแล้วว่าเอ้ามันคือยากสแตกยากแต่จานน้ำมันแล้วว่าใช่ข่อยมาคุมมือว่ะ ทั้งเทื่อมันพากันใส่ข่อยมาเราเปลี่ยนความเล่าเบิดจนเจ้าลืมจนเราลืมความคือจังพ่อใหญ่อันนี่นะเห็นบ่อันพ่อใหญ่ไทยหนังพวกบ่ได้หวานข่อยนี่
มันจะตีบบ่
ว้านี่นะพ่อใหญ่ไทยหนังข่อยนี่นะพ่อใหญ่นี่นะปีเตอร์นี่ฮ่าเราจะได้ตัวเนาะอยู่เมืองไทยบ่ไทยบ่ได้ you know ซีเซิงเซิงเซิงบุ้มบุ้ม
No.
บุ้มบุ้มผม you know
อ๋อ yes yes yes
ก็ หมู่ข่อยบักเสี่ยงสีเก่ง
เอามาแล้ววันนี้
บักเสี่ยงซื้อเสี่ยงไทยบ้านข่อยสีเก่งเก่งพี่น้องบ่ฮานี่เอาก็เมียมือแรก สีเมียถวดบ่งบ่มวน
อ่า
เอาก็เมียมือแรกแต่งงานมือแรกเอาก็เมียเจ็ดเทียไอเอ้ยจนเมียแสบมันลูกกัน
ปาดโต
เมียตื่นขึ้นเท่าไอ้เสี่ยงเจ้าคือเอาเก่งแต่ไอ้ก็เจ็บบ่ลูกคนนะวะ you know หมดลูกอิสหมดลูก inside inside อีปิโอเค โอ้กูเมื่อยนะมึงเนี่ยเจ็ดเทียเมียเจ็บมือที่สองเอาก็เมียอีกเจ็ดเทีย
ว่า
จันแจ็คมือกล้อง อันนี้ขอบคุณอาจารย์แจ็คมือกล้อง JDD แจ็คเด็กอุดมเรคคอร์ด
ครับผม
นะครับเอาเจ็ดเทือเมียก็เจ็บอีกสายยาบักเสี่ยงสีเก่งมือสองมือสามมือสี่อาทิตย์หนึ่งเอาก็เมียมือเจ็ดเทียพี่น้อง
เออ
เมียจนออกหอนว่ามันไฟว่ามันออกจนออกแสง
อ่า
มันเจ็บไหลแล้วว่าเท่าเจ้าคือเอาเก่งแท้ว่าสั่นเจ้าก็เอาเก่งแท้เศร้าพักแน่พักแน่คอยเจ็บสั่น
อ่า
พักปุ๊บมือที่มือต่อมาเอาแม่เฒ่า
โอ้
พี่น้องครับ เอาแม่เฒ่าขึ้นน่ะสามเทียว่าเฒ่าเพราะว่าพอเฒ่าไปนอนหน้า
เออ
แม่เฒ่าอยู่บ้านกับลูกสาวเจ้าของเมียมันนั่นล่ะ
อ่า
แม่เฒ่าก็ลุกศูนย์แห้งปากบ่ได้พอเฒ่ามาแต่หน้าตื่นเช้ามาบัดนี้
อ่า
แม่เฒ่าบักเกินเฒ่าว่าซั่น
อืม
บักเสี่ยงมันเสียข่อยมาขึ้นในสามเทื่อว่าซั่นพอเฒ่าศูนย์แห้ง
อืม
กำผ้าได้กัดแขวพวดย่างหนีไปหน้าคือเก่า
โอ้
อ่า
บ่ปาก
อืม
บ่ได้เลยศูนย์แห้งสั่นจังซี่แม่ทั้งแม่เฒ่าว่าเฒ่าพี่บ้าน่ะคือบ่ปากบ่บอกมือที่สองเอาแม่เฒ่าอีก
อืม
สามเทื่อพอเฒ่ามาทางแบบเก่าเฒ่าว่าซั่นมาขึ้นบักเสี่ยงมันก็เอาข่อยอีกแล้วมาขึ้นมันสั่นว่าพอเฒ่าศูนย์เขากัดแขวพวดย่างไปหน้า
อ่า
มือสามมือสี่มือที่ห้าเอาคู่มือแม่เฒ่า
เออ
แม่เฒ่าแล้วเราศูนย์มาเนี่ยเฒ่าว่าแต่เจ้าเป็นบ้าบ่ว่าสั่น
เออ
คอยปรึกษาเจ้ามาได้สี่ห้ามือแล้ว
เออ
เจ้าเป็นอย่างไรเจ้าคือบ่ศูนย์เจ้าก็อยู่ซื่ออยู่ว่าสั่น
เออ
แต่ว่าบักเสี่ยงมันสีควายว่าสั่น
เออ
พอเฒ่าปากขึ้นใครอยู่สี่หน้าเมียพร้อม
เออ
ใครอยู่เจ้ามีหีมันสีมันคอยนี่เตี้ยเลยแสบบ่ขี่อยู่วืดวืด
โอ้ยยี่ห้อยี่ห้อพ่อเฒ่า
เจียนมาเตา
เจียวมันเท่า
โอ้โห
โอ้ย
ว่าเต่าปากบ่ออก
พ่อ
ให้โยนเจ้ามีสีมันสีคอยนี่เตี้ยวเลยแสบพวกขี่มืดมืดอยู่ทันว่า
โอ้ย โอ้ย แสดงว่าย้อนถือเบิด
บักเสียงบักเสียงสีแกงยังว่า you know สีแกงบูม very good boom is บัมบูม
อ้าว
มีกู
อ้าว
You come you stay in Thailand you ต้อง learning in the Laos ลาวลาวอีสานอีสานอีสาน language โอเคเช่นกินกิน no steak นะ steak is not polite มันไม่สุภาพกิน
กิน
กินรับประทาน
เย่
yes
เย่
no steak steak เป็นคำอีสานคำ Laos say Laos but it's not polite มันไม่สุภาพ โอเคhow long you been you stay in Thailand?
โดนเติบแล้วครับ
อ๋อเราว่ามาอยู่โดนเติบแล้ว
เพิ่มเติม
แสดงว่ามาบ่อยู่นี่ก็คือบอกความเล่าบ่ได้เลย
แม่นครับ
วนปูป้นปลาก็กินได้เห็นบ่
ได้ครับ
เคยไปตึกแหบ่นี่
เคยครับ
โอ้เคยไปตึกแหอยู่
เมื่อพี่บาคุยกันได้
บัดนี้อยู่กับหมู่ขอคุยนำเขาเจ้าเข้าใจโอ้ยนอนตั้งกิ้วเด้อติ
ไปตามภาษา
คุย
ไปในเมืองสิก็ เว้าภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยแม่นบ่โอ้เจ้าต้องหัดเรียนเด้อล่ะหัดภาษาอีหลีหัดภาษาต้องเว้าลาวต้องเว้าหัดเห็นกันสวัสดีครับจัง
เมื่อยน้ำ
เอา
ซี่เด้อล่ะเด้อ
คุยกันอยู่สองคน
อย่าไปเยียดนวดตั้งเกี่ยวบ่ได้เด้อเข้าใจบ่นี่แม่นอีหลีเด้เอายังกัดหมดซะบ่ ยังของกี้นี่ ยัง เออจังได๋เออมันความลาวตัวหั่น เฮ้า ตัวก็ว่าเออ
เจ็บ
เฮ้
เจ็บ
เอามึงเว้าลาวโดนแล้วบ่เย็นนี่
โดนเติบแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยแห้งมึงเอ้ย
เขาก็บอกกันแต่เฮิงแล้ว
เองแล้ว
ก็บอก
พอคือใส่ภาษาอังกฤษบ่บ่อยู่ซั่น
บ่จังกันแล้วเข้ามากันกันนี่โอ้ยอีพอเอ้ย
เออพะนะบ่สิเว้า เอาเว้านี่เว้าลาวตัวเดียวตัวติ
ได้อยู่ครับ
โอ้ย
เอ้า
เขาก็หูตูตัว
บ่ช่วงนี้หัวยุ่งๆอยู่เนาะ โอ้เจ้าสูบซ่าบ่ไปว่า โอ้ยบักขาครับมึงก็เว้าลาวไปจนตีลาติ
โอ้ละครับ
แม่นครับ
เราบอกอังกฤษอยู่วันจันทร์อยู่
กูเลยบอกภาษาอังกฤษว่ากูเลยงัดขึ้นมาแต่พุ่นแต่อยู่ป.2พุ่น ก็กูจะคิดได้คำหนึ่ง how long you been you stay here นี่ โอ้ยจนเมื่อย
ได้อยู่เลย
จักปีก็5 O อายุ
15 10ย่าง16
ย่าง
โอ้15 16 มีเมียย่างละบ่
อย่างนี้
มาอย่างที่ผม
กำลังย่างเลยครับ
หันย่างกับใบบานส่วนกับใบเป่าใส่ดำเด้อมันสิหอมดี
บริซีกูใกล้สิขาดบริซีกันนะ
ไปอยู่สกลนครกับไอ้เสี่ยงบ่
ไปครับ
โอ้แต่บาดไอ้โอ้มึงเดี๋ยวมึงตอบบ่คือแล้วเราไปครับแล้วเนาะครับ มึงก็คิดแหน่
โอ้ย
บ้านไอ้มันอยู่ไกลเด้จากนี้ไป300กิโลพุ่นเด้ From here to สกลนคร about I think so about 350 kilo. The driver time about 3 4 o'clock I think so, but not sure because every time I sleep on the road, but my พจกผู้จัดการ driver and ป้อง driver, but I sleep เข้าใจปะ
บ่ครับ
บอกว่าแต่เงาพอครับไป
เนี่ยผมบอก
บอกบ้านเท่านี้ครับ
เอาอยู่นี่มึงบอกความภาษาอังกฤษบ่ได้แล้วบ่เย็นนี่
บ่ได้แล้วครับ
ได้จะคำถามอีหลีครับ
สองคำ
สองสามคำครับ
คำไหนเนี่ย
Yes no okay
โอ้
โน
Thank you
สี่ ครับ
thank you
สี่คำ
โอ้จำมาละ
sorry
Sorry
bye หาคำ
ใช่
five
เออ
โอ้
น้อง
เกิดอยู่พุ่นติ
เกิดอยู่นี่ครับ
โอ้ยหยัง มึงเห็นตาบ่จังว่าโลกนี่แหละมึงมาวัดมึงมาเช็คแห้งกูหยังกูก็ว่าฝรั่งกูก็ใส่เต็มสวมกูแล้วเนาะ โอ้ย
มากับฮัลโหล
เกิดอยู่พี่
แม่นครับ
เล่าแต่ต่อเราเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นครับ
ไอ้ว่าเพื่อนมึงหูจักเบิดติ
รู้จักครับ
โอ้ยไอ้ล่ะไอ้ขอโทษกับเมื่อกี้ครับ
มาหอยกับฮัลโหลมาดิ
กูว่ามันคือดังสั้นดีแท้บักฮานี่บ้างมึงเข้าใจว่าตัวตอนนี้เนาะ
ครับ
ขอโทษเด้อพ่อลุงเด้อ เฮ้ย เฮ้ยกูระบบหัวมึงบอกความเล่าเปลี่ยนเอาพี่ปอบนี่ก็บอกด้วยฝรั่งมากกูก็ใส่โอเคแต่กิ่วห้วยภาษากู ดึงหางหูก็หางงูสิงกูแล้ว เยอรมันเบลเยียมสวีดอกสวีเดนสวีฟงไปมาเบิดอะไร
เออ
พุ่นเนเธอร์แลนด์พุ่นล่องสนามบินอัมสเตอร์ดัมพุ่น ไปมาเบิดอะไร
อืม
แฟรงก์สเฟิร์ตก็ไปมาแล้ว
จะเปิด
กรุงเซเวียนนาโอเตรียก็ไปมาแล้ว
เออ
ไปมาพออีกแล้วบัดนี้
ก็พ่อเนี่ยกูก็ว่ามัน ห่วย
ฝรั่งโขกฝรั่งโขก
กูทังเอาตัว
ฝรั่งโขก
เป็นไหน
เฮ้ยบ่สูมันดอกอ่ะบ่จะบอกว่าไปเลี้ยงมาได้มันถึงจักบนความเนี่ย
นี่เวลาเลยมาจักมาได้สิ
จะได้มาหอยกับเฮลโลมาดิ
ฮัลโหลแล้วเนาะเบิ่งดังมันก็ดังพอได้ที่ล่ะ
ห้องเฮาได้บัดนี้
ดังคือเจ้านี่แม่นแล่นรถ120นี่คือสิฮอดขับรถแป๊120นี่คือสิโอ้ยคือสิจำพอ120เนาะ บัดถ้าอ้ายขับรถ120ได้ 70ดังมันตัน
ไม่ยัง โอ้ของเขาไม่ครบ
ก็บ่คงมันปาดเอาสิเด้
ห้
นอกกลาง
องมันจานบ่วะเนี่ย
ปาดหมุนจังซี่บาด
มูที่รอดหลาเลยวะ
แต่ว่าข้อยก็ได้เปรียบเล่าอยู่เด้ยังบ่เช้ามา
อ่า
เป็นจังได
ตื่นคนก็อยากตื่นคนก็สีกีตาร์ก็สีแลนสิเด้ แต่บักห่านี่ง้อดีกว่านี่
สีตรงมาเลย
สีตรงบ่ได้เอาสีดูอ่านบ่ได้เขากูได้
กินดัง
อ่า
มึงได้กูได้เปรียบมึงละแรงนี่ลีครับ
บ่ถือน้อยตาวะ
เออบ่ได้คือเอาสีดูสีดู
ขางยังยินดังเนอะ
พูนกายปุ๊ดบ่ได้เขากีตาร์กูดอกเอากูได้ปุ๊บเขาแล้วเลย ก็จักเอาความบอกแสมาเว้าเนาะ คนจังได๋ก็ได้มาพูด
ม่วนเลยครับม่วนม่วนเนาะกินมันม่วน
โอเค nice to meet you. I'm Mr. เซียงเพ้ว Yes, I'm 40 year old. บัดแม่มจักปีแล้ว
30 กว่าปี35 36
เอาน้องกูอีกแม่มึงบาดนี่
เออ
มึงเยินกูพอเด้มึงเยินกูอ้ายเด้โอ้ลูกพี่ลูกพี่
ลูกพี่
เออเฮาไปแล้วกันต้องกันลูกกันลูกพี่
โอเคลูกพี่
โอเคจานไปลูกน้องแม่มึงเท่าไหร่ก็
ครับผม 30 กว่าครับ
โอ้ยกูรุ่นคนใหม่กูตัวนี้
อืม อ่ะซอยยัง
แม่มึงอยู่ไสยัน
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพโอ้ บอกความเล่าบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลยครับ
ได้ฝึกได้หลายฝึกได้ฝึกโอ้ยกูนี่ก็กูมวยก็บ่
ไปเมื่อย
เข้าใจเจ้าเนี่ยแทนที่สิบอกให้ได้ว่าน้องมันบอกเล่าได้อยู่กันเลยถ้าคนละ ABC ฮอดแจ้งคนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาละเอาละ เอาละครับเอาละไปก่อนคลิปนี้ม่วนครับห้องแข็งมาแล้วก็จันบอก ว่านายจานที่บาคุยกัน ดับดู
เขานึกว่าเว้าภาษาอะไรเขาก็ว่ามันใช้ภาษาดังสั้นที่นี่ก็ฮัลโหลแล้ว ปฏิว่าแล้วว่าเออมันว่า
ไม่ได้ละ
เอาสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับ
โอ้ยเออจังเออแห้งโพดมันจะเออพอนะ